สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมารู้จักบริษัท Zonic Vision Group นะครับ เรามาดูกันว่าบริษัท Zonic Vision วันนี้มีอะไรใหม่ๆ มาให้ทุกท่านดูกันนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ บริษัท Sonic Vision ประกอบธุรกิจด้านเครื่องเสียงมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี และมีสินค้าในเครือกว่า สามสิบ แบรนด์ดังระดับโลกครับ โดยมีกลุ่มเครื่องเสียงบ้าน เครื่องเสียงรถยนต์ เครื่องเสียง PA ลำโพง หูฟัง และลำโพงบลูทูธครับ ผมนายสุนสุชัยได้รับมอบหมายจากบริษัท Sonic Vision ให้มาดูแลแผนก Audio Outlet ครับ ด้วยประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ผมจะคัดสรรสินค้าดีๆให้กับคุณลูกค้า และยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ แผนก Audio Outlet คือแผนกที่จัดจำหน่ายสินค้าตัวโชว์และสินค้าคงค้างของทางบริษัท Sonic Vision นอกจากนี้แล้วเรายังรับซื้อแลกเปลี่ยนและฝากขายสินค้าด้วยนะครับ สินค้า Audio Outlet เป็นสินค้าตัวโชว์ของทางบริษัท Sonic Vision ครับ โดยสินค้าทุกตัวผ่านการตรวจสอบก่อนนำกลับมาวางจำหน่ายกับคุณลูกค้าครับ นอกจากขายสินค้าแล้ว เรายินดีให้ทางคุณลูกค้านำอุปกรณ์ที่คุณลูกค้ามีอยู่นำมาทดสอบกับสินค้าของทางบริษัท Sonic Vision เราได้ครับ โชว์รูม Audio Outlet อยู่ที่อาคาร Sonic Vision ถนนพระรามสามครับ ช่องทางการติดต่อสามารถดูบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ท่านที่สนใจสินค้าราคาดีๆ ที่ครอบคลุมเครื่องเสียงรถยนต์ เครื่องเสียงบ้าน ชุดเครื่องเสียง PA หูฟัง และลำโพงบลูทูธ อย่าลืม Audio Outlet นะครับ Audio Outlet แหล่งรวมเครื่องเสียง ซื้อขายแลกเปลี่ยน ครบจบได้ที่นี่ครับ